อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด review ใหม่ๆที่จะเข้ามา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพร้อมกับเจ้าตัวนี้ครับ Double Bell หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นตัวยอดนิยมของหลายๆคนนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ปืนที่ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับทีนี้วันนี้นะครับเราไม่ได้จะมา review ปืนนะครับ แต่ว่าเราจะมา review เจ้าตัวนี้ครับ สปริง recoil นะครับ เป็นสปริงที่เพิ่มแรง recoil นะครับ หรือว่าแรงถีบของปืนนะครับ เพิ่มความสนุกให้กับการเล่นมากยิ่งขึ้นครับสำหรับเจ้าตัวนี้ อ่าครับ มาครับมาดูกันครับว่า เราจะเปลี่ยนสปริงกันยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ในการถอดปืนปกติเลย เอาแมกกาซีนออกก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนเจ้าตัวสปริงเนี่ย เรามาให้ดูสปริงเดิมก่อนดีกว่า ว่ามีแรงถีบเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ก็ให้ดูแรงถีบนะครับ ตอนปล่อยคันแขวนสไลด์นะครับ นี่จะขึ้นลำค่อนข้างง่ายนะครับ ลักษณะการวิ่งของสไลด์ไหมครับ โอเค ทีนี้มาลองทดสอบแบบอัดแก๊สดูนะครับ โอเคครับ มาครับ นี่นะครับ สังเกตจากสไลด์ที่วิ่งขึ้นลงนะครับ จะมีแรงกระแทกไปที่ด้านหน้านะครับ ด้านหลัง โอเคนะครับ ก็มีแรงกระแทกพอสมควรนะครับสำหรับปืนเดิมนะครับ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ ก็ถอดนะครับ ก็เอาแมกกาซีนออกก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นสไลด์นะครับ ดันเจ้าตัวสไลด์นะครับ ให้ร่องสไลด์ตรงกับคอนแขวนสไลด์นะครับ แบบนี้ แล้วก็ ดันสลักออกมาจากฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ วางไว้ โอเค ค่อยๆถอดนะครับ ท่อนล่างนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปล่อยไว้เฉยๆได้เลย เสร็จแล้วเรามาดูท่อนบนกันนะครับ นี่นะครับ สปริงที่จะเปลี่ยนคือสปริง recoil ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถเอาเปลี่ยนเองได้เลย ค่อยๆถอดนะครับ แกะเราตัวนี้ แล้วค่อยดึงสปริงออกมานะครับ นี่ครับ สปริงที่จะเปลี่ยนกัน นี่คือสปริงเดิมนะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ สปริงเดิมกับสปริงแต่งนะครับ นี่นะครับ สปริงเดิมนะครับ จะมีความยาวนะครับ ต่ำกว่านิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณหนึ่งข้อของขดลวดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ต่างกันเห็นได้ชัดเลยก็คือ ความหนาของขดลวดนะครับ ซึ่งสปริงแต่งจะมีความหนามากกว่านะครับ เห็นไหมเอ่ย ทางด้านซ้ายนะครับเป็นสปริงแต่งนะครับ ก็จะเพิ่มแรง recoil แรงถีบให้กับปืนนะครับ เพิ่มความสนุกให้ยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวตัวนี้ นี่ครับใส่สปริงเข้าไปค่อยๆกดนะครับ มันจะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นการเปลี่ยนสปริงเรียบร้อยแล้วตัวนี้ เห็นไหมครับ สปริง จะมีความหนามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ เพิ่มความสนุกในการเล่นนะครับ ได้อีก feeling นึงนะครับ ค่อยๆใส่กลับเข้าไปนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ ดันร่องให้ตรงคันแขวนสไลด์นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็ จะทำให้ขึ้นลำค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ เพราะว่าสปริงมีความแข็งมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ ฟังจากเสียงในการ เลื่อนของสไลด์นะครับ จะค่อนข้างแน่นนะครับ เอาใหม่นะครับแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองขึ้นคันแขวนสไลด์มาให้นะครับ เดี๋ยวดูจากการตอนที่ ปลดคันแขวนสไลด์นะครับ เห็นไหมครับ เสียงค่อนข้างแน่น แล้วก็มีความ ถีบค่อนข้างมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี ข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับ เวลาใส่สปริงแต่งตัวเนี้ย สไลด์ที่วิ่งไปอ่ะ อาจจะวิ่งไม่ถึงตัว ร่อง ที่เป็นตัว แขวนสไลด์เวลาลูกหมดนะครับ เพราะว่าเนื่องจากสปริงมีความแข็งนะครับทำให้มันสไลด์กลับค่อนข้างเร็วนะครับ แบบว่าสมมุติปกติ ลูกหมดนะครับ สไลด์ค้างใช่ไหมครับ ก็คือถ้าสไลด์ A ถ้าเป็นสปริงเดิมเนี่ย ตัวสไลด์เนี่ยสามารถขึ้นไปได้สุดนะครับ แล้วก็คันแขวนสไลด์ก็ยกติดพอดีนะครับ ทำให้ลูกหมดสไลด์ค้าง แต่ว่าถ้าเป็นตัวสปริงแต่งเนี่ย มันอาจจะเด้งตัวสไลด์นะครับ กลับไปไม่ถึงนะครับ อาจจะเด้งมาแค่นี้ แล้วก็ สไลด์กลับมาทันทีนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาดู แรง recoil ที่เพิ่มขึ้นกันนะครับ ให้ดูปกติก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ยิงนะครับ แน่นๆนะครับ มาครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูกัน ดูจากการเคลื่อนที่ของสไลด์เอานะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เราจะปล่อยคันแขวนสไลด์ไว้นะครับ นี้ บางครั้งก็สุดนะครับ ถ้าแก๊สช่วงแก๊สใกล้หมดเนี่ยจะเด้งไม่สุดนะครับ โอเค ทีนี้ถือว่า แก๊สยังแรงอยู่นะครับ อันนี้ นี่ครับ เริ่มแล้ว ก็คือจะวิ่งมาแค่ช่วงนี้ แล้วก็เด้งกลับนะครับ แต่ว่าความสนุกจะเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยครับตัวนี้ โอเค แก๊สหมดแล้ว นี่นะครับ สำหรับเจ้าตัว Spring Recoil นะครับ ตัวนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รายละเอียดในการติดต่อเนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ด้านข้างเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆข่าวสารใหม่ๆรวมถึงสินค้าใหม่ๆที่จะเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ